สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Tarot Card for Awakening วันนี้แม่หมอก็จะมากับ ขัน เรามาเคลียร์พลังงานกันก่อนนะคะ ทุกๆท่านเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ปกติแม่หมอใส่ไมค์เนาะ แล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้ยินเสียง ขัน เพราะว่าไมค์ค่อนข้างตัดเสียงรบกวน ตอนนี้ที่บ้านแม่หมอฝนตก ที่บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวแม่หมอใส่ไมค์ก่อนนะ เป็นกันบ้างคะเสียง ชัดขึ้นไหม วันนี้ก็จะมาเช็คพลังงานชาวแสง เช่นเคย พลังงานชาวแสง lightworker starseed จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ เรามาดูกันว่าพลังงานของเพื่อนๆท่านไหนจะเข้ามา แล้วก็มาดูกันว่าจักรวาลต้องการทรายหรือให้สัญญาณอะไรกับเพื่อนๆ เรามาเช็คพลังงานเพื่อนๆกันก่อนนะคะ เชื่อว่าหลายๆช่วงเวลาที่ผ่านมา ช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายๆท่าน เพื่อนๆหลายๆท่านก็คือโดนกระเทาะ โดน ผ่านการถูกปลุกให้ตื่นกันค่อนข้างเยอะ แม่หมอปล่อยโฟลว์มากๆเลยนะกับการที่ทำไพ่ครั้งนี้ ยินดีมากๆสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้คลิปนี้เป็นของเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆนะคะ มาดูกันว่าพลังงานเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างในตอนนี้นะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเพื่อนๆ ไม่ได้ มาพูดคุยกันนานเลย ทีมเวิร์ค เชื่อว่าเพื่อนๆมีกลุ่มมีทีม ทำงานกันเป็นทีม ได้สรรสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว ได้ร่วมทำงานแล้ว ทำงานทางด้านจิตวิญญาณ หรือว่าทำงานภายใน กลับเข้ามาทำสมาธิ แบบนี้ก็เป็นได้ สันโดษ เหมือนเพื่อนๆได้กลับเข้ามาภายในนะคะ กลับเข้ามารู้ตัวรู้ตนมากขึ้น กลับเข้ามารู้ลมหายใจตัวเอง กลับเข้ามา มีสภาวะที่ เริ่มด้วยดี เหมือนเพื่อนๆได้กลับเข้ามาภายในแล้วอะ กลับเข้ามาภายในแล้วก็กำลังดำเนินการเกี่ยวกับ จิตวิญญาณภายใน ทรายสัญญาณที่ได้รับมาจากจักรวาล แล้วก็ สิ่งที่เพื่อนๆได้รับอะ มันคือทรายสัญญาณในการเป็นตัวตนของเพื่อนๆเลยนะ เท่าที่แม่หมอสัมผัสได้ เพื่อนๆได้กลับมา ฟังทรายสัญญาณจากแองเจิล จากครูครูบาอาจารย์ จากไกด์ จากทีม จากครูครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่ส่องแสงสว่างให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ตามไป และทุกอย่างอ่ะกำลังดำเนินได้ด้วยดีด้วยนะ พลังงานตอนนี้เพื่อนๆคือดีมากๆเลยนะคะ เท่าที่แม่หมอสัมผัสได้นะ ไพ่เด้งออกมาเลยนะคะ ได้สำหรับเป็นสมรส ขอเรียงไพ่ก่อนนะ ลังเลใจ เฉลียวฉลาด พินาศ มี ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้จะมีทรายมาหลายพลังงานเช่นกันเนาะที่เข้ามาที่จับประเด็นได้เลยก็คือเพื่อนๆได้กลับเข้ามาภายในแล้วบางท่านบางคนน่ะรู้ภารกิจทางจิตวิญญาณหรือว่ารับรู้ตัวตนภายในทำพลังงานตัวเองให้ดีแล้วก็กำลังเริ่มต้นเริ่มจากศูนย์นะคะเพื่อนๆเริ่มจากศูนย์เพื่อที่จะนับไป 1 2 3 4 5 แล้วเชื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากสำหรับคนที่ โดนกระเทาะมา อาจจะออกจากงานอาจจะหย่าร้างอาจจะ มีเหตุปุบปับฉับพลันที่เกิดขึ้นหรือบางท่านเกิดความลังเลใจแต่เชื่อว่าหลายๆท่านน่ะเกิด เขาเรียกไงคะสภาวะที่ ปิ๊งแวบแต่ละท่านทรายสัญญาณที่แต่ละท่านได้รับรู้จะนำพาทุกๆท่านได้ออกเดินทาง <laughs> หวังว่าจะมีเพื่อนๆที่เข้าใจนะมีการผจญภัยเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆมีคนที่โดนกระเทาะเกี่ยวกับคู่รักด้วยเช่นกัน พลังงานวันนี้เป็นพลังงานรวมเหมือนจะสามพลังงานเลยที่จับได้ เป็นคนที่พุ่งตรงไปแล้ว กับ สายสัญญาณที่ได้รับ และคนที่กำลังเกิดความลังเลสงสัย แต่ก็รู้แล้วล่ะ เปลี่ยนแปลงสภาวะตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ด้วยไหวพริบ ด้วยสายสัญญาณ ด้วยความที่ว่าไม่ดื้อรั้นกับจักรวาลแหละ แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางร่วมกันกับจักรวาล กับครูครูบาอาจารย์ ทำงานเป็นทีม มีทีมคุณ เพื่อนๆมีทีม เพื่อนๆมีไกด์ เพื่อนๆมี ครูครูบาอาจารย์ หรือ soul family ที่จะมานำทางเพื่อนๆ และบางคนบางท่านเจอคู่รัก มี2กรณีนะคะ เจอคู่รักกับเจอกระเทาะจากคู่รัก จึงทำให้เข้าเส้นทางแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน แล้วมาดูกันว่าจักรวาล ต้องการทรายสัญญาณหรือ บอกอะไรสภาวะกับเพื่อนๆ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆค่ะ มีทีมนะคะ เป็นการทำงานด้วยความ ปิติสุขแล้วอะเชื่อว่าเพื่อนๆปิติสุขนะที่เข้ามา มันเป็นความรู้สึกแบบ happy happy มีคนร่วมทางอะไรเงี้ย นี่ได้ออกผจญภัยจริงๆ ตามที่เมื่อกี้ได้ออกก็คือผจญภัยเช่นกัน เพื่อนๆจะได้ออกผจญภัย ได้ออกไปพบ ได้ออกไปเจอ ได้ออกไปเรียนรู้โลกกว้าง ได้ออกไปมีมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เพื่อนๆได้เรียนรู้มา เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะคะ เปิดให้ครบก่อนนะ สิ่งที่จักรวาลต้องการอยากบอกเพื่อนๆค่ะ ไพ่เด้งออกมาเลยนะคะเพื่อนๆ The Chariot เมื่อกี้ก็เจ็ดผจญภัย Chariot เช่นกันนะ ธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกรได้ค่ะ Chariot ราศีกรกฎ ธาตุน้ำกรกฎพฤศจิกมีนเป็นได้ทุกๆลัคนาราศีเลยนะคะ ถ้า energy ตรง ถ้าความที่ว่าพลังงานตรงพลังงานใช่ เพื่อนๆจะฟังเข้าใจเลยนะ กับสิ่งที่แม่หมอได้พูดออกมา วันนี้แม่หมอปล่อยไพ่เด้งออกมาเองนะคะ ไม่ได้จับ มาดูนะคะว่าจักรวาลอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆ คู่รักจริงๆ โอเค The Emperor The Star มาค่ะ ใต้สำรับเป็น High Priestess เพื่อนๆเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้นะ เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่แม่น เป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ เนี่ยการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมาค่อนข้างเยอะแหละ ขออนุญาตนะคะ เมื่อกี้แม่หมอขยับกล้อง สิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้เลยก็คือ เชื่อว่าตอนนี้ ถ้าใครได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปแล้วอะเมื่อถึงเวลาที่เพื่อนๆพร้อมอะเพื่อนๆจะเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพูดทุกคำเลยนะ แต่ถ้ายังไม่ถึงวาระแล้วฟังมาจนถึงตอนนี้ อีกไม่นานเพื่อนๆก็จะเข้าสู่กระบวนการการตื่นรู้และโดนการกระเทาะเช่นกัน นี่เป็นแค่ทรายสัญญาณและสภาวะถ้าตรงถ้าใช่ เพื่อนๆก็ อาจจะรับฟังและนำไปพิจารณาบ้าง ทุกๆสิ่งทุกอย่างต้องรับรู้ได้ด้วยตัวเอง ถึงจะเข้าใจในทุกๆจังหวะ และเวลา สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกจักรวาลครูบาอาจารย์อยากจะบอกเพื่อนๆก็เลยคือ สภาวะเพื่อนๆตอนนี้ได้ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแหละ เหมือนพร้อมและที่จะออกมาเป็นผู้ให้ เพราะว่าได้มีทั้ง6เหรียญ6ถ้วย เป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ ได้กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเอง ได้เคยเขาเรียกไง แผนเดิมๆที่เพื่อนๆเคยทำไว้อะอะไรที่เพื่อนๆทำแล้วเก็บกลับเข้ากุไว้อะตอนนี้เพื่อนๆจะได้ออกมาทำออกมาฮิวออกมาช่วยเหลือ ตัดสินใจแล้วว่าตัวเองจะออกมาเป็นผู้ให้สรรสร้างเลยอะเหมือนอยู่ดีๆ วันนี้รู้สึกมี passion จริงๆเลยกับการที่จะได้ออกมาเป็นผู้ให้หรือเป็นผู้สร้างในสิ่งนี้ สิ่งที่จักรวาลนะอยากจะบอกเลยก็คือ มันมีสภาวะหนึ่งที่เพื่อนๆติดอยู่ มองได้ถึงคนรักเลยทำให้เพื่อนๆออกมาทำตรงนี้ได้ไม่เต็มที่ อยากให้เพื่อนๆมองในมุมต่างว่าที่เขาเข้ามาอย่างนี้เพราะเหตุใด ถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าเขาเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณจริงๆ เขานั่นแหละค่ะที่จะเข้ามาเป็นกระจกสะท้อน และไม่ต้องไปคิดมากว่า สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไร ก่อนหน้านี้แม่หมอเคยพูดไว้ว่าให้เปลี่ยน vibration แต่สิ่งนั้นน่ะถามว่าช่วยได้ไหม เป็นช่วยได้แค่ผิวนอกเท่านั้น เพราะว่าเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์จะผุดขึ้นมา อีกต่อไปเรื่อยๆ สิ่งที่แม่หมออยากจะแชร์ประสบการณ์เลยคือ เราเป็นได้แค่ผู้เฝ้าดู หากการกระทำของคนรัก อยู่ดีๆเขานอกใจ อยู่ดีๆเขามีคนอื่น อยู่ดีๆเขา toxic กับเรา อยู่ดีๆเขาสะท้อนอัตตาอีโก้ที่เรามี ให้ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองมี ถ้าใช่ เราก็มามองว่า อ๋อ เรายังมีตรงนี้ ถ้ามันโผล่ออกมาให้เพื่อนๆดีใจไว้เลยนะ เพราะมันดีกว่าการที่ว่าเก็บซ่อนความ toxic ความอัดเป็นอัตตา ความสวยหรูนั้นไว้ การที่ จักรวาลส่งคนคนนี้ ส่งสิ่งสิ่งนี้มา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นสิ่งที่ถึงวาระที่เราจะต้องรู้แล้ว ถึงวาระที่เราจะต้องโดนกระเทาะแล้ว การที่เพื่อนๆคิดว่าตัวเองจะต้องออกมาเป็นผู้ให้ เรารับรู้แล้วว่าเราเป็นชาวแสง starseed lightworker แต่เรายังติดอยู่ แล้วก็ค่อยๆคลายปมของเรา เราจะไป เขาเรียกว่าอย่างไงอะคะเพื่อนๆ สมมุติว่า เหมือนหน้ามันแล้วเอาแป้งไปทาเพื่อกลบความมันของใบหน้า แต่ไม่ได้ชำระล้างด้วยความสะอาดจริงๆ จะพูดแบบนี้ได้ไหมอะ เหมือนเป็นแค่เปลือกนอกอะค่ะ เพื่อนๆจะต้องกระเทาะเข้าไปยันข้างในจริงๆ โดยการนั่งเฝ้าดูนี่แหละค่ะ เราไม่ต้องไปทำอะไร เราแค่เห็นว่าเหตุเกิดขึ้น อ๋อ เขาเป็นอย่างนี้ แล้วเราอะเอาจิตของเราอะไปผูกกับเขาไหม อย่างถ้าเขามาอย่างเงี้ย เราไปสานต่อความคิดของเราไหม ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปแน่เลย ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปแน่เลย อันนั้นคือเราดึงดูดเข้ามาเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆวางในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่ากักขังตัวเอง ให้มองมุมต่างว่า โชคดีแล้วที่เรามาเจอเหตุการณ์นี้ก่อน สิ่งนี้สอนให้เรากลับมารักตัวเองค่ะเพื่อนๆ ทำไมแม่หมอถึงรู้ล่ะ แม่หมอก็ผ่านมาเช่นกัน เพิ่งโดนมาเลย เลยเอาประสบการณ์ที่ตัวเองโดนมาเนี่ย เอามาบอก และแม่หมอได้ไปฟัง ครูบาอาจารย์ แล้วก็ ท่านโกเอนกา <laughs> ฟังมาจากแม่หมอท่านหนึ่งอีกคนหนึ่ง แล้วเราก็มา ปิ๊งแวบสภาวะ อ๋อ เราติดอยู่ตรงนี้เอง เลยทำให้เราออกมาส่องแสงได้ไม่เต็มที่ ทำไมเรายังติดอยู่ ทำไมการงานยังติด ทำไมการเงินยังติด ทำไมสิ่งนี้ยังไม่ได้ ทั้งที่เราออกมาเป็นผู้ให้มาทำ ทำไมเราเบรกสิ่งที่เราออกมาสรรสร้าง เพราะใจเรายังฝังเจ็บอยู่เพื่อนๆ ให้ปล่อยวางสิ่งที่ยึดติดแล้วเพื่อนๆน่ะจะไปได้ต่ออีกไกลมากๆ สิ่งที่หวังสิ่งที่รอคอยอยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าเพื่อนๆจะถือไว้ เพื่อนๆจะปิดกั้นตัวเอง เพื่อนๆจะเปิดโอกาสให้ตัวเอง หรือเพื่อนๆจะปิด ถ้าเพื่อนๆปิดกั้น แล้วล้มเลิกการที่ตัวเองจะออกมาส่องแสง เอาง่ายๆถ้าสิ้นวาระของภพนี้ไปอ่ะ ก็ต้องมาเล่นเกมแบบนี้อีก ถ้าเพื่อนๆทำความเข้าใจยอมจำนนค่ะ สิ่งที่แม่หมออยากจะแนะนำเลยคือยอมจำนน แม่หมอไปเปลี่ยนใครไม่ได้แน่นอน แม่หมอทำได้แค่การสื่อสารออกมาว่า ยอมจำนนค่ะ แล้วกลับมารักตัวเอง กลับมาเป็นผู้ให้กับตัวเอง การที่เราจะเห็นว่าเราจะนำพาครอบครัวให้มีความสุข เราไม่ได้ไปยึดนะ แต่นั้นคือความสุขของเราอ่ะ ไม่แปลก ไม่ผิด เรารักอย่างไร้เงื่อนไขเพื่อนๆ เวลาที่เราอยากจะตัดสินใจอะไรอ่ะ ให้สัมผัสไปที่ความรู้สึกของตัวเอง ว่าเราพร้อมไหม ใช่ไหม ทำงานกับตัวเองค่ะ ทำงานภายใน แล้วเพื่อนๆจะไปได้ไกลกับสภาวะที่เพื่อนๆเจอ วันนี้ แน่นอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้กับพลังงานที่ได้รับเข้ามาหลายๆหลายๆแบบเลย หลายๆพลังงานเลย แล้วมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่เพื่อนๆโอบกอดเอาไว้ อยากให้ปล่อยวาง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยวาง อดีต ปล่อยวางอดีตเลย อย่าให้อดีตมากักขังตัวเอง อย่าให้อดีตมาเป็น อะไรที่ทำให้เราไม่สามารถไปสู่ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตได้ เพื่อนๆจะต้องก้าวไปอีกระดับ ความสุขของเรา เราเป็นคนรับผิดชอบเพื่อนๆ เมื่อเราปล่อยวางอ่ะ เชื่อไหมว่าจักรวาลอ่ะ จะสายสัญญาณมาให้เราแบบเยอะมากๆ ว่าไปทางนี้สิ ทางนี้สิ เดินไปทางนี้ เนี่ย จริงอย่างแม่หมอพูด พอเพื่อนๆน่ะ พร้อมที่จะกลับหันกลับมารักตัวเองละ กลับมาเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง จุดประกายไฟให้กับตัวเองละ และปล่อยวางกับภาระความคิด แน่นอนต้องอยู่ใน vibration บวกๆค่ะเพื่อนๆ เราจะอยู่ได้ยังไงล่ะ ในเมื่อหนี้สินก็ล้นมือ ในเมื่องานก็อย่างนี้ ตกงาน คนรัก นู่นนี่นั่น และใครล่ะคะที่คิดมาก ใครล่ะคะที่ทุกข์ ใช่ตัวเราไหมเพื่อนๆ ตัวเราทั้งนั้น อยากจะปลดล็อกตัวเองให้ได้ อย่างแรกคุณต้องวาง อย่างแรกคุณต้องปล่อย พอปล่อยแล้วอะ ไม่ขัดแย้งกับตัวเองแล้ว ไม่แบบ เขาเรียกไงอะ ไม่ดื้อกับจักรวาลนะ ยอมจำนน คุณต้องยอมจำนนอะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้น ใช่ ไม่ได้ทำไว้ในภพนี้ ไม่ได้เคยนอกใจ ไม่เคยอะไรเลย ทำดีมาตลอด ปฏิบัติมาตลอด อาจจะเป็นของเก่าของเดิมเพื่อนๆ อาจจะเป็นกรรมเก่า มันกระเทาะขึ้นมา อาจจะเป็นบททดสอบ เราก็แค่วางใจ แล้วเราก็ปล่อยวาง แล้วจากเนี้ย ไอเดียมันจะเกิด ทางมันจะสว่าง มันจะมีทรายสัญญาณอะไรสักอย่างที่มาให้เพื่อนๆได้จุดประกายไฟ เป็นพลังงานที่ เร่งมากๆเลยนะ ที่กำลังจะได้พูดต่อไปอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้ออกมาอย่างนี้ กำลังจะไปอยู่ในจุดที่มั่งคั่งมากๆด้วย มั่งคั่ง พร้อม ครบพร้อม อุดมสมบูรณ์ แม่หมอใช้ไพ่สำรับนี้ครั้งแรกในคลิปเลย มาดูกันว่า คลิปที่แล้วมารีวิวไว้อยู่ ขอเคลียร์ก่อนนะคะ ขอเคลียร์ ถึงเวลาจริงๆ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆค่ะ ขอไกด์ครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปและ energy ที่ตรง กัน อย่าไปผูกใจเจ็บค่ะเพื่อนๆ เราต้องปล่อยวางนะ Five of Cups ปล่อยวางความรู้สึกที่เสียไป ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราทำ เราก็ต้องทำเพื่อตัวเรา แม้จะต้องฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่าง แม้จะต้อง ก้าวไปข้างหน้า เราก็ต้องก้าวไป สามไม้ขึ้นอยู่นะคะ สองไม้ก็ขึ้น คิงถือถ้วย Six of Cups ก็ยังมาอยู่นะคะเพื่อนๆ The Hermit The Empress พลังงานคู่อะ เชื่อไหมว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้เจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะ มันเป็นการกระเทาะกันของคู่ Twin Flame ของคู่ การที่เราวิ่งเข้าหาเขา เขาจะวิ่งวิ่งวิ่งออก บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนนิสัยอย่างเงี้ย แต่ถึงวาระที่เขาจะต้องทำแบบนี้กับเรา เราก็ต้องเจอ เพื่อนๆจะก้าวผ่านสิ่งนี้ไปได้ เหนื่อยใช่ไหมเพื่อนๆ เบื่อแล้วอะ ทำไมยังต้องเจอพลังงานแบบนี้อีก จักรวาลทีม Higher Self อยากจะบอกเพื่อนๆว่า กลับมาภายใน กลับมาทำงานภายใน ปล่อยวาง แล้วก็มองเห็นในสิ่งที่ตนเองมี ตนเองทำ ตัวเรามีคุณค่าในแบบของตัวเรา ตัวเรามีความสุขได้ด้วยตัวเรา ถ้าเขาคือคนที่ใช่ เขาจะกลับมา แต่ถ้าเขาไม่ใช่ จักรวาลจะผลักคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตเรา อยากให้เชื่อว่า จักรวาลกำลังมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆค่ะ แม่หมอเห็นถึงใครบางคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆ เป็นบุคคลที่พร้อม จะพาเพื่อนๆออกจากสภาวะที่เพื่อนๆเจอ เป็นคนรักเก่าได้ เป็นคนรักในอดีตชาติได้ เป็นคนรักที่ครูครูบาอาจารย์ส่งมาได้ เป็นคู่ที่จะพาเพื่อนๆได้พบแสงสว่าง แล้วก็จะทำให้ชีวิตเพื่อนๆอยู่ในจุดที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด อยู่ดีๆแม่หมอพูดอะไรแบบนี้ได้ยังไง เป็น vibration ที่ดีมากๆเลย เหมือนเพื่อนๆกำลังจะได้เจอคู่แท้ แม่หมอไม่ได้บอกว่าคนที่โดนกระเทาะอยู่ไม่ใช่คู่ เขาอาจจะเป็นพลังงาน อาจจะเป็นคนคนเดิมแต่เปลี่ยนแปลงพลังงานแบบนี้ก็เป็นได้นะเพื่อนๆ เราอยู่ในโลก ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงาน เราอยู่ในโลกที่ ทุกๆสิ่ง manifest ด้วยความคิดและจินตนาการ พลังงานดีๆเกิดจากภายใน เมื่อภายในของเพื่อนๆพร้อม เดินทางตามจิตวิญญาณ เดินทางตามแสงสว่าง สิ่งที่ยึดที่ถือไว้ปล่อยวาง ยึดถือไว้สี่เหลี่ยมที่ขึ้นก่อนหน้านี้ให้ปล่อยวาง และเดินตามสิ่งที่จักรวาลบอก บางครั้งเราอาจจะเหนื่อยบ้าง บางครั้งมันอาจจะไม่ไหวบ้าง เหนื่อยบ้างเราก็พัก เพื่อนๆกำลังจะได้รับ สิ่งล้ำค่า ไม่รู้ว่าขอพรอะไรไป แต่เพื่อนๆกำลังจะได้รับ ยินดีกับ energy นี้มากๆค่ะ พลังงานคู่มาเยอะมากๆเลยนะ มีหลายคนมากๆที่โดนกระเทาะเรื่องคู่ เพราะว่าการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ พอเราได้อัตรามันเบาบาง กรรมมันเบาบาง แล้วก็จะเจอเรื่องครอบครัว แล้วก็คนรักที่จะทำให้เรารู้สึกว่าไปไม่ได้ ถ้าสายไพ่พลังงานก็จะ เงิน <laughs> โดนบีบเรื่องเงิน เพราะเรื่องเงินจะทำให้เรา เขาเรียกไง เงินไม่โฟอ่ะ จิตใจก็ไม่ดีแล้วล่ะ แต่ ในกองไพ่ที่แม่หมอสัมผัสได้คือ เพื่อนๆเดินทางทางจิตวิญญาณมาแล้ว แล้วก็โดนกระเทาะ การที่เราออกมาเป็นผู้ให้ การที่เราได้สานต่อในสิ่งที่เราทำ แต่ทำไมเรามาเจอเรื่องนี้ เพราะเราต้องยอมจำนนค่ะ แล้วก็เชื่อฟังจักรวาล แล้วก็ทำตาม แปลว่ามันถึงวาระแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงพลังงาน ขับเคลื่อน ยกระดับพลังงานของตัวเอง เหมือนประตู 888 ที่ผ่านมา ทำให้พลังงาน energy vibration ของมิติที่ 3 ยกมากขึ้นด้วย เลยทำให้เราจะต้องอัปเกรด พลังงาน ตามไปด้วย การเปลี่ยนแปลงจากภายในส่งผลสู่ภายนอกแน่นอนค่ะเพื่อนๆ <laughs> และเพื่อนๆกำลังจะได้เป็น The Empress คนที่อุดมสมบูรณ์ คนที่พร้อม ถึงพร้อมแก่เวลาที่เพื่อนๆจะได้รับสิ่งล้ำค่าที่จักรวาลกำลังมอบให้ เชื่อว่าเพื่อนๆได้รับสายสัญญาณมาแล้วก่อนหน้านี้ ถ้าใช่ถ้าพลังงานตรงยังไงฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะเพื่อนๆ หวังว่าจะไว้วางใจกับจักรวาลและก็เดินทางไปด้วยกันค่ะ เติบโตไปด้วยกันค่ะกับช่อง ขอบคุณมากๆค่ะ